ของมีครู เครื่องดนตรีไทยถือเป็นของสูง มีครูบาอาจารย์ ผู้ใดลบหลู่หรือแสดงความไม่เคารพ มักจะมีอันเป็นไปต่างๆนานา เบาบ้าง หนักบ้าง แล้วแต่เจตนาและการกระทำ บางคนอาจจะไม่รู้หรือพลั้งเผลอ ไม่มีเจตนาจะลบหลู่ ก็อาจจะได้รับโทษไม่รุนแรง หรือเป็นแค่การตักเตือน อย่างเมื่อตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยม เขามีชมรมดนตรีไทย ผมก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วย เคยเข้าไปเรียนไปเล่นบ้าง ตามโอกาส อาจารย์ผู้สอนกำชับไว้เป็นนักหนาว่า เครื่องดนตรีทุกชิ้นมีครู จะหยิบจะใช้ต้องทำด้วยความเคารพ อย่ากระทำการในลักษณะลบหลู่ดูถูกเป็นอันขาด เพราะนอกจากจะทำให้ไม่พัฒนาในการเรียนรู้แล้วก็ยังจะทำให้ชีวิตตกต่ำ ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ทุกคนถือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์มาอย่างนี้ สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเราเช็ดถูทำความสะอาดเครื่องดนตรีกันอยู่ในห้องเก็บของ ซึ่งเป็นที่รวบรวมเครื่องดนตรีไทยเก่าๆไว้มากมาย มีนักเรียนคนหนึ่ง นิสัยออกจะห่ำหาม ไม่ค่อยเรียบร้อยทำงานไปเล่นไปเหมือนเป็นเรื่องสนุกสนาน แล้วก็สนุกจนเกินขอบเขต อยู่ๆเจ้าหมอนั่นก็ตีตะโพนเล่นด้วยความคึกคะนอง เสียงดังได้ยินไปถึงอาจารย์ผู้ควบคุมที่อยู่ข้างนอก จนต้องรีบเข้ามาดู เพราะไม่คิดว่าจะมีใครไปตีตะโพนเล่น ตะโพนมีลักษณะเป็นกลองสองหน้า มักจะเห็นตั้งอยู่หน้าโต๊ะบูชาครู เมื่ออาจารย์เข้ามาในห้องยังไม่ทันได้ไถ่ถามอะไร ร่างของนักเรียนมือบอนคนนั้นก็ล้มลง ชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ทุกคนในห้องนั้นตกใจ ถอยห่างออกมา จะมีก็แต่อาจารย์ผู้ควบคุมที่ยังมีสติอยู่ และเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ หลังจากช่วยกันปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้น ก็พากันออกไปนั่งข้างนอก สักพักก็เป็นอย่างเดิมอีกลงไปนอนอยู่กับพื้น บิดตัวไปมา ร้องโอดโอยอย่างเจ็บปวด เราคุยกันว่าจะพาไปหาหมอ อาจารย์บอกว่าไม่ต้อง ว่าแล้วก็เดินไปที่ห้องพักอาจารย์ เอาดอกไม้ธูปเทียนมา แล้วก็พานักเรียนคนนั้น เข้าไปไหว้ขอขมาครูบาอาจารย์ในห้องที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้น และหายเป็นปกติ อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว บางคนถึงกับเจ็บไข้ได้ป่วย และบางคนชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิม กลายเป็นคนเพี้ยนๆไปเลยก็มี เพื่อนในชั้นเรียนคนหนึ่งเป็นลูกครูดนตรีไทยที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ครอบครัวของเขาเป็นตระกูลเก่าแก่ที่สืบเชื้อสายคนดนตรีมาหลายชั่วอายุคน จนมาถึงรุ่นของครูแถมพ่อของเขา ซึ่งก็ยังคงรักษาความเป็นบ้านดนตรีไทย ตามรอยของบรรพบุรุษอย่างเหนียวแน่น มีทั้งรับสอนและรับจ้างเล่นตามงานต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ผมกับบุญถมและเพื่อนร่วมชั้นอีกสองสามคนที่สนิทกัน มักจะเที่ยวเตร่ด้วยกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานในตลาดหรืองานวัด บางครั้งเที่ยวติดลมกันจนดึกดื่น กลับบ้านไม่สะดวก ก็มักจะไปอาศัยหลับนอนกันที่บ้านของบุญถม ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากวัดมากนัก เดินขึ้นสะพานข้ามคลองหน้าวัดไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว บ้านของบุญถม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ้านครูแถม มีเนื้อที่กว้างใหญ่มาก นอกจากมีบ้านหลังใหญ่ที่ใช้สำหรับเรียนและซ้อมดนตรีกัน ก็ยังมีบ้านหลังเล็กๆอีกหลายหลัง ที่ปลูกไว้เป็นที่พักของพวกลูกศิษย์และนักดนตรีที่มักจะมาพักค้างคืนกันชั่วครั้งชั่วคราว หรือบางคนไม่มีที่ไปก็อยู่กันยาวๆไปเลยก็มี บางคนมาอยู่ตั้งแต่เป็นนักเรียน จนกระทั่งเป็นครูบาอาจารย์เลยก็หลายคน ครูแถมเป็นคนใจดีมีเมตตา เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มักจะมีนกกามาเกาะอาศัยพักพิงอยู่เสมอๆ บางช่วงที่ไม่ค่อยมีงาน บ้านครูแถมก็จะเงียบๆ บุญถมก็มักจะชวนพวกเราไปเที่ยวเล่นกันที่บ้าน โดยเฉพาะช่วงปิดเทอม กินนอนกันอยู่ที่นั่นเลย อยู่ที่บ้านหลังเล็กริมน้ำ ซึ่งบุญถมใช้เป็นที่ซ้อมดนตรีและใช้อ่านหนังสือตอนสอบ อยู่บ้านท่านไม่นิ่งดูดาย มีงานอะไรทำได้ก็ช่วยเขาทำ ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ ทำได้หมด ไม่มีเกี่ยง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขึ้นไปช่วยเขาขนย้ายเครื่องดนตรีบนเรือหลังใหญ่ มองดูบรรยากาศ รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลังของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นเศียรพ่อแก่ หรือพ่อปู่ฤาษีต่างๆที่วางเรียงกันอยู่ ตลอดจนเครื่องดนตรีไทยเก่าโบราณอีกหลายอย่าง ผมนี่รู้สึกกลัวเลย จะหยิบจะจับอะไร ก็ต้องยกมือไหว้ก่อนทุกครั้ง จะเดินก็ยังต้องระวัง กลัวจะไปเหยียบไปข้ามอะไรเข้า ไม่อยากลงไปชักดิ้นชักงอเหมือนเพื่อนที่โรงเรียน คืนหนึ่งผมกับบุญถมและเพื่อนอีกสองคนเดินเที่ยวงานวัดกันบุญถมบอกว่าคืนนี้เที่ยวให้สนุกอยากกินอะไรกันก็บอกคืนนี้มีเงินเยอะว่าแล้วก็เอามือตบกระเป๋ากางเกงสองสามทีเพื่อเป็นการยืนยันคำพูด เมื่อวานขนวงใหญ่ไปเล่นที่งานปากคลองเจ้าภาพเขาใจดีให้เงินพิเศษมาด้วยคืนนี้ขอเป็นเจ้ามือ บุญถมเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนอกจากจะมีพรสวรรค์ทางดนตรีไทยแล้วก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเหมือนกับครูแถมไม่มีผิดเพี้ยนคืนนั้นกว่างานวัดจะเลิกก็ปาเข้าไปตีสองตีสามแสงไฟเริ่มเปิดสว่างไสวเสียงเพลงเงียบลงร้านค้าต่างๆเก็บข้าวของผู้คนทยอยกันเดินออกมาเป็นแถวยาวพวกเรานั่งกินขนมหวานกันอย่างใจเย็นไม่ต้องรีบเพราะคืนนี้ตกลงกันว่าจะไปนอนค้างที่บ้านริมน้ำของบุญถม เราเดินออกจากวัดเป็นพวกท้ายๆก่อนที่ความมืดจะปกคลุมไปทั่วเดินคุยกันมาเรื่อยๆครู่เดียวก็ถึงแล้วบริเวณบ้านครูแถมมีต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้น ในเวลากลางคืนจึงดูมืดครึ้มวังเวง ทันทีที่เดินเข้าเขตบ้านก็ได้ยินเสียงคนตีระนาดดังมาจากบ้านหลังหนึ่งผมยังนึกแปลกใจเขาซ้อมกันตั้งแต่ไก่ยังไม่โหเลยหรือนี่เดินเฉียดเข้าไปใกล้ๆก็เห็นมีคนนั่งตีระนาดอยู่บนบ้านบุญถมบอกว่าแกชื่อเชิดเป็นลูกศิษย์เก่าแก่ของพ่อเป็นครูดนตรีคนหนึ่งในบ้านหลังนี้ พวกเราเดินไปถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าจะเข้านอนกันอยู่แล้วครูเชิดก็ยังไม่เลิกซ้อมเสียงระนาดยามดึกฟังเยือกเย็นไพเราะจับใจเหลือเกิน เพลงอะไรฟังดูเศร้าจัง ผมหันไปถามบุญถมเพราะแปลกหูไม่เคยได้ยินมาก่อน ชื่อเพลงดาวลอยแกแต่งเองค้างไว้นานแล้วยังไม่จบสงสัยจะต่อให้จบคืนนี้เลย บุญถมพูดพลางมีสีหน้าแปลกใจแล้วเล่าว่าครูเชิดเป็นผู้ควบคุมวงไปเล่นที่ปากคลองเมื่อวานนี้พอเสร็จงานก็ให้พวกเรากลับมาก่อนแกบอกว่าจะไปหาญาติที่อยู่แถวนั้นอีกสองสามวันจะกลับมาแต่ทำไมเปลี่ยนใจกลับมาก่อนกำหนด พวกเรานอนฟังเสียงระนาดของครูเชิดจนหลับไหลไปตามๆกัน วันรุ่งขึ้นตอนสายๆก็มีญาติของครูเชิดมาจากปากคลองเพื่อแจ้งข่าวว่าครูเชิดเสียชีวิตแล้วเมื่อวานตอนเย็นด้วยอุบัติเหตุทางเรือ เป็นข่าวร้ายที่สร้างความตกใจและโศกเศร้าให้กับบ้านดนตรีของครูแถมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะตัวครูแถมดูจะโศกเศร้าและเสียใจมากกว่าคนอื่นที่ต้องสูญเสียลูกศิษย์คนสำคัญไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ แต่ที่ตกใจและสยองขวัญมากที่สุดก็คงจะเป็นพวกผมที่นอนกันอยู่บ้านริมน้ำเมื่อคืนนี้นอนฟังเสียงระนาดของครูเชิดจนหลับไปโดยไม่รู้ว่าครูเชิดแกตายไปแล้วถึงว่าสิเสียงระนาดของแกเยือกเย็นจับใจเหลือเกิน